คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
นี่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 อะไรท่าเก้ๆกังๆมากเลยชกมวยไหวไหมคะ
คุณก๊อต คุณก๊อตคะ
อืม
เราเพิ่งมาวันแรกค่ะท่าก็อาจจะอย่างนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้ครูเป็ดสอนนะ
อือหือ อืม ครูเป็ด
ใช่ก็น่าจะแบบว่าเก่งขึ้นดีขึ้นแน่นอนว่าแต่เราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อื ม ถูกต้องแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการคุยกันวันเสาร์ค่ะจะพาคุณผู้ชมออกกำลังกายด้วยการเรียนฝึกชกมวยค่ะ
ค่ะ อืม
กับที่นี่เลยค่ะเจริญทองมวยไทยยิมค่ะของครูเป็ดนะคะเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งใครที่เป็นแฟนมวย
ใช่
ต้องรู้จักดีค่ะเพราะว่าเป็นอดีตแชมป์มวยหลายเวทีเลย
ดังมาก อืมนะแต่พูดถึงมวยแล้วนะย้อนกลับไปสัก10-20 ปีนะคะไอ้กีฬาประเภทมวยเนี่ยกับผู้หญิงสวยๆอย่างเรานี่ดูไม่เข้ากันนะ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมฮิตนะจนกลายเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเลยล่ะอืม
เราว่าส่วนหนึ่งที่ฮิตนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วยเรียกเหงื่อ
ค่ะ อืม
แล้วก็รีดไขมัน
ออกไปอืม
ทำให้ผู้หญิงเนี่ยนิยมชกมวยมากขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่
นะ แล้วตอนนี้
อยากลองไหม
อยากจะรู้ว่าวิธีการออกหมัด
เออ เตะ
เนี่ยเขาทำกันยังไง
เข่า อะไร
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปให้ครูเป็ดสอนเราดีกว่าไหม
จะรอดไหม
มาต้องลองไอ้
อ่ะ เออ
กัดพอได้ไหม
คราวนี้เขาเรียกท่าดีค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูตอนจบนะคะ
ท่าดีท่าดี แต่ทีจะเหลือรู้ป่ะต้องชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ครูเป็ด ถ้าเอ่ยถึงชื่อว่าเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะคะน้อยคนนักค่ะที่จะไม่รู้จักค่ะวันนี้ผันตัวเองมาเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นครูฝึกแล้วก็มีโรงยิมเป็นของตัวเองด้วย
ครับผม
ค่ะตอนที่เราเปิดตอนแรกเนี่ยค่ะเรารับสอนชกมวยสำหรับผู้หญิงเลยไหม
จริงๆแล้ว แรกเริ่มสุดผมทำเป็นมวยอาชีพทำมวยต่อย
ค่ะ
พอทำมวยต่อยไปสักพักดูสภาพสถานการณ์เพราะ มันไม่ดีแล้วอีกอย่างมันทำด้วยใจรักมากกว่า
จ้ะ อืมอืม
พอทำเสร็จสักพักผมว่า น่าจะเปิดเป็นยิมมวยดีกว่าเปิดยิมให้คนได้มาออกกำลังกายกันด้วย
อือหือ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเริ่มแรกที่บอกว่าเป็นมวยอาชีพ
ค่ะ
ใช่
หมายความว่าเราคัดเลือกนักมวยไปชกตามไฟ
อืม
พอใช่พอมวยมาซ้อมได้พามวยต่อยตามเวทีต่าง
ต์ต่างๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ อ๋อทำไปได้ระยะหนึ่ง
ๆทำไปได้ระยะหนึ่ง
อืมแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ใช่
อ๋อ
มันไม่ใช่ตรงนั้นแต่พอ
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ค่อยถนัดทางด้านนั้นด้วย
อื
ค่ะก็เลยมาเปิดเป็นยิม
ม
เป็นยิมมวยใช่
เป็นโรงยิมคือที่เมื่อก่อนจะเรียกได้ว่าเป็นค่ายมวย
ครับผม
ประมาณนั้นตอนนั้นชื่อค่ายอะไร
ครับ ก็ค่ายศิษย์เจริญทองครับ
อ
จิตเจริญทอง
ครับ
ืม
ตอนนั้นที่ตั้งค่ายนี่ย้อนกลับไปนานหรือยัง
เกือบ10 ปีได้ผมเปิดนี่มา11
เกือบ 10ปี
ปี
พอ10 ปีแล้วก็มาเปิดเป็นโรงยิมซึ่งตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนี่ครูไม่ได้ชกเลย
ครับผม อ๋อไม่
ไม่เลยแผลเรียบร้อย
แก่แล้ว
อ๋อ คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าแก่แล้วเนี่ยยังหล่ออยู่นะคะ
อืม
ดูใช่ไหมเพราะว่าออกกำลังกายไง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้มาเป็นโรงยิมละ
<coughs> ครับ
เป็นโรงยิมคือตั้งใจว่าจะสอนวิชาความรู้เรื่องของมวยให้คนได้ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
คุณจุ๊บแจงบอกว่าเปิดเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าแรกๆผู้หญิงหรือผู้ชายมาเรียนคะ
อืมอืม
จริงๆผู้ชายใช่ส่วนมากพอหลังๆก็มีผู้หญิงมากกว่าบางคน
ครู อืม
พอผู้หญิงเข้ามาสมัครบางทีเขาไม่กล้าขึ้นเขาคิดว่าอาจจะเป็นค่ายมวยมีผู้ชายถอดเสื้อมีอะไร
อื
อ๋อ
กล้ามรักษา
ม
แต่จริงๆแล้วพอพ่อแม่เขาขึ้นมาดูพาลูกมาเรียนก็บอกไม่ใช่
ค่ะ พาลูกมาเรียนนั่นหมายความว่าเด็กๆก็มาเรียนกับครูเหรอคะ
ค่ะ
มีทั้งเด็กเล็ก 5-6 ขวบจนสูงสุด3 4 5 60มีหมด
60ก็มาเรียน
63มีอยู่ผู้หญิงนะ
โอ้ เหรอ
อ่า
คนรวยไม่ดูแลตัวเองทำแต่งานทำงานเอาเงินไปไหนหมดเอาเงินไปนอนกอดที่โรงพยาบาลมันไม่มีความสุข
เออจริงนะเรื่องนี้จริง
คนเราต้องดูแล
อ่า
ต้องออกกำลังกายใช่
ตัวเองและร่างกายสำคัญที่สุดครับ
ใช่
ค่ะ
ออกกำลังกายแบบ
การ
อ่า
ไหนออกไปเลย
ใช่
แล้วแต่
แต่ผมว่ามวยดีสุด
ค่ะ
<laughs>
เอา
อ่า
ดียังไงคะครู
มวยได้เยอะหนึ่ง
ได้อะไรบ้าง
เรียนมวยลดน้ำหนักได้
ค่ะ
แต่ความเฟิร์ม
ได้ firm
แข็งแรง
แข็งแรง
กำลัง
กำลัง
ค่ะ
ร่างกาย
ร่างกายได้หมด
อ่า
วิชา
อ่า
วิชา
แล้วก็ได้ความสวยงามด้วย
อ
ได้ความสวยงามด้วยเอ๊ะ
ืม
มันดี
แปลกเนาะทำไมคนถึงหันมาสนใจมวยซึ่งเป็นเรื่องดีแหละ
อืม
ต้องเล่นเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่ามันจะดีไม่ดี
ต้องเล่นเรื่อยๆ อ๋อ
บางคนผู้หญิงที่นี่มาเล่นรถตั้ง20 กิโล10 กว่าโลนะ
เหรอฮะ
โอ
เริ่มครับ
้
ค่ะครูไปสมัครเลยค่ะครู
เริ่มนะ ต้องนี้ถ้าอยากเรียนจริงไปเรียนฟรี
นี
โอ่
เรียนฟรีนะรับประกันลด20
้ สุดยอด
กิโลด้วย
อ่ะที่นี่มีคอร์สยังไงบ้างจากคนที่
เอาพื้นฐานนะอ่ะ
ไม่เป็นเลยไม่มีความรู้เลยหรือไม่เคยอะไรกับมวยมา
ค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาเรียนส่วนมากเขาไม่มีพื้นฐานหมดคือเขาอยาก
ก่อนเลย อืม ค่ะ
ค่ะ
มาเรียนแล้วก็เห็นมันเป็นกระแสแต่ผมว่ามันคงไม่ได้กระแส
สำหรับผู้หญิงกับผู้ชายอะค่ะการเรียนการสอนนี่ต่างกันยังไงบ้างเหมือนกั่นไหม
อืม เออใช
จริงๆใกล้เคียงกันแต่ว่าความหนักความเบามันคนละอย่างกันผู้
ค่ะ
ค่ะ
หญิงก็เอาเท่าที่ว่าสภาพร่างกายของนักเรียนเท่าที่ไหวผู้ชายเหมือนกันแหละผู้ชายไม่ใช่ว่าแข็งแรงทุกคน
อืม
ค่ะ
อืม
บางคนมาไม่เป็นเราก็ดูเอาแค่วันแรกๆก็แค่เบาๆเราก็หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
มันก็ได้ผลดีได้ผลตอบรับ นักเรียนมาผมพันผ้าก็คุยนักเรียนทุกคนเป็นไงบ้างลดไปกี่โลแล้วแข็งแรงดีขึ้นไหมก็ดี
อื ม
การเรียนนะคะเราเรียนครั้งละประมาณกี่ชั่วโมงคะ
เออ
จริงๆที่นี่ผมไม่เรียนวันละครั้งละ2 ชั่วโมงแต่ว่าใคร
ครั้งละสอง
ชั่วโมง
จะเล่นเกินกี่ชั่วโมงได้หมดทางยิมมวยก็ลงแค่2 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะแต่ว่าไม่ได้ว่า2
ค่ะ
ชั่วโมงนี่คือเตะต่อยตลอดคือจะมีพัก
พักนั่งคุยโทรศัพท์นั่งเล่นไลน์กัน
ค่ะ อ่า
<laughs> ที่นี่ผู้ชมเป็นกีฬาที่นี่
อ่า
อนุญาต
ใช่
นะอ่า
ใช้ไปเลยโทรศัพท์
ถ่ายรูปลงไอจีเล่นเฟซบุ๊กอะไรได้หมด
เออ เออเสร็จแล้วขึ้นมาต่อยใหม่
ต่อยใหม่
อ่า
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยในการมาเรียนแรกๆก็จะมีคุณครูหลายๆท่านคอยดู
มีครูดูแลตลอดครับ
ค่ะ
แล้วเรามีอุปกรณ์พื้นฐานอะไรบ้างคะ
เออมีอะไรบ้าง
อุปกรณ์จริงๆที่เราต้องใช้ก็คือ1ผ้าพันมือ
ค่ะ
ผ้าพัน
ค่ะ
มีนวม
มือ มีนวม
แล้วก็ ankle ที่ใส่รัดข้อเท้าเวลาเตะไว้
ค่ะ
ค่ะ
safe อะไรได้
อ
เพื่อไว้ save ร่างกายอย่าง
ื
ใช่
ม
นี้ใช่ไหมคะอ๋
ใช่ครับผม
ค่ะ
อเล็บยาวห้าม
อ่า อ่า
เล็บยาวได้
ได้ด้วยเหรอคะ
ได้นะ
ครับผม
เหรอคะ
เขาไม่กลัวหัก
ใส่นวมไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเหรอคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อแค่จิกเนื้อตัวเองไป
ใช่
<laughs> ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเองไปเออ
อ่า
ครูเราก็มีมุกนะเริ่มสนุกละ
อืมนะ
นะครูคิดถึงวันเก่าๆบ้างไหมเห็นรูปครูเป็ดคิดถึง
จริงๆอดีตมันก็อดีตไปแล้ว
อดีตเมื่อกี่ปี
อืมอดีตดังนะอดีตครูเป็ดดังนะ
อดีต เหมือนช่วงก่อนที่ผมที่มาเปิดที่นี่เพราะว่า พอเราเรียนจบผมเรียนจบพละมาแล้วก็มาทำงานเพราะว่า
ค่ะ
คงทำมากินเดือนคงไม่รวย
อืม
คิดอยู่ในใจได้อีกอย่างผมไม่ชอบไปเป็น
ค่ะ
ลูกน้องคนอื่น
อืม
ค่ะ
อยากทำธุรกิจของตัวเองดีไม่ดีก็ช่างคือทำสิ่งที่เรารักเราชอบ
ค่ะ อืม
มันจะได้ผลมันจะได้ผลดี
อืม ค่ะ
ผมว่ามันดีกว่าเยอะ
เราอยากลองแล้ว
อยากลองไหม
นะ
ไม่รู้ว่าจะ
คุณผู้ชม เป็นยังไงนะ
ไหวไหม
ไหวไหมอ่ะเป็ด
เออ
ดูท่าทางไม่น่าไหว
นี่ คุณผู้ชมค่ะเรารู้ พื้นฐานนะเบื้องต้นของการชกมวยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะติดตามชมเราสองคนนะคะว่าจะได้เรื่องไหมนะเดี๋ยวให้ครูเป็ดสอนลูกศิษย์ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ อ่า อ่า ได้ ครูหมอว่า <laughs> ดูน่าจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ก็ ภาพลักษณ์อาจจะไม่ไหวแต่จริงๆนี่อาจจะนะ
อ่า อ่ะลองดูคุณผู้ชมสักครู่อ่ะค่ะ